สวัสดีครั
สวัสดีคร บ ขอัต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
บ เม้าส์มันส์คันปากโชว์เมกะพบนะคร
เต๋าทีพูครับ ช่วงัแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัส
บ
by ขวัญพิรมหลินแล้วก็ลูกชายนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
สารสกัดกว่าเกือบ 20 ตัวนะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน้องต่อเนี่ยจากเมื่อก่อน100 โลนะฮะปัจจุบันเหลือ 60 นะฮะพี่ขวัญมีไขมันพอกตับปัจจุบันก็อาการนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะฮะทั้งสุขภาพทั้งความงามก็กลับมาทั้งคู่เลยเช่นเดียวกันโซโซโนพลัสที่ขายดีที่ในยุโรปนะฮะแล้วก็โดยมียอดสั่งซื้อที่สูงมากๆเลยวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่พิเศษมากกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวอื่นๆที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะฮะ
ใช่ครับ
เขาใส่ซินไบโอติกซึ่งจะมีตัวหนึ่งก็คือพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะช่วยเคลียร์ลำไส้นะฮะ
ครับ
ใครที่ขับถ่ายแล้วมีอาการปวดบิดนะฮะก็ไม่มีนะฮะเพราะว่าพี่เต๋ากินแล้ว
เป็นยังไงคุณแม่ ดีมากเพราะเมื่อเช้านี้ก็บอกได้เลยว่าเมื่อคืนก็กินไป1 เม็ดแล้วนะครับ
ค่ะ มันเมื่อเช้าพี่เต๋ากินไป2 เม็ดชอบมากเลยว่าขับถ่ายดีมากเลยคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโซโซโนพลัสครับ
โอ้โห โล่งเลยทีเดียว โซโซโนพัทนี่นะฮะ1กล่องมี30แคปซูลนะครับคุณผู้ชมครับโซโซโน1กล่องเนี่ยนะฮะราคาปกติอยู่ที่ 2,290 บาทแต่วันนี้เราให้ราคาพิเศษคุณแม่เหลือเพียงแค่
ฮะ
1,590 บาทเท่านั้นนะครับ
ฮะ
หรือว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะซื้อเป็นชุดเลย
ฮะ
เป็นคอร์สทงหุ่นสวยแล้วกันนะเป็นเซตนี้ซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องนะฮะปกติราคา
ฮะ
9,000 กว่าบาทเราไม่ขายนะจ๊ะเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่
ฮะ
4,770 บาทเท่านั้นนะครับและพี่ขวัญเองบอกว่ามีการค้นพบวิธีลดแบบควบคู่การปรับอาหารด้วยจะเป็นอย่างไรลองติดต่อไปที่
ฮะ
LINE แอดได้เลย โซโซโน Thailand สแกน QR Code ได้เลยกับโซโซโนพลัสนะครับ
ถูกต้อง ของดีนะคุณผู้ชมนะเรามาแนะนำให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ซื้อหรือว่าคุณผู้ชมไม่สนใจแล้วก็ไม่จะพูดยังไงแล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ใช่แล้ว เราสองคนก็ทานด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมมากันที่ของแมทภีรนีย์นะคะไปกันที่ศาลอาญารัชดาค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะฮะเมื่อแมทภีรนีย์เนี่ยนะฮะถอนฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดนะฮะคู่กรณีมาถึงปุ๊บยกมือไหว้เลย ยกมือไหว้คุณแม่เลยขอโทษแม่สำนึกผิดนะฮะไม่ได้ไหว้คุณแมทนะไหว้คุณแม่ของคุณแมทนะเรียกว่านักแสดงสาวแมทภีรนีย์เดินหน้าเอาจริงกับเกรียนคีย์บอร์ดครับที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเธอแบบเสียหายตลอดเลยจนต้องโอ้โหเธอยอมไม่ได้นะฮะโดนฟ้องไปแล้วหลายต่อหลายรายครับพร้อมโชว์หลักฐานให้ดูกันแบบชัดๆว่าเฮ้ยฟ้องจริงนะว่าด้วยหลักฐานในการโอนเงินจากคู่กรณีที่มีการจ่ายแล้วจริงๆด้วยนะครับ
รู้พี่ อ่า ฮะ อ่า ฮะ
แล้วก็มีอีกหลายรายที่ตอนนี้เธอก็บอกว่า จะไม่ใจดีต่อไปแล้วนะฮะ
ฮะ
คุณแมทภีรนีย์เองครับตอนนี้พร้อมด้วยทางด้านของคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ครับรวมถึงทนายดีด้าเองนะครับเดินทางมายังศาลอาญารัชดาครับเพื่อเป็นการไต่สวนมูลฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหมด3ข้อหาด้วยกัน
ฮะ
ข้อหาแรกคือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ฮะ
ข้อหาที่2คือดูหมิ่นด้วยการโฆษณา
ค่ะ
และข้อหาที่3คือทำให้ได้รับความอับอายนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
โดยนะครับมีการไต่สวนทั้งหมด8คู่กรณีจากทั้งหมด10กว่าคดีครับที่ส่งฟ้องไปก่อนหน้านี้ ซึ่งแมทและสงกรานต์ก็มีสีหน้าเมื่อวานนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะฮะทักทายสื่อมวลชนเลยก่อนที่จะเข้ารับการฟังการไต่สวนนะครับหลังเสร็จสิ้นเนี่ยแม่ของแมทพร้อมด้วยทนายนิด้า แล้วก็นางสาวปิยวรรณหนึ่งในจำเลยนี่นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้เดินทางลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
ค่ะ
คุณแม่ของแมทเนี่ยบอกว่า ทางด้านของจำเลยเองนางสาวปิยวรรณได้เป็นการพูดคุยตกลงกับแมทเรียบร้อยแล้วแล้วก็สำนึกผิดจริงนะครับสำหรับทุกคนที่ด่าลูกของเขานะครับคือลูกของแม่เนี่ยพวกเขาไม่รู้เรื่องที่แท้จริงนะฮะแต่สำหรับแม่แล้วให้อภัยตั้งแต่แรกแล้วนะฮะซึ่งหลังจบการสัมภาษณ์เองเนี่ย
ฮะ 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 ฮะ
ก็เป็นภาพนี้เนี่ยแหละครับนางสาวปิยวรรณได้มีการยกมือขอโทษขอโพยกัน
ฮะ
และก็สวมกอดแม่ของคุณแมท
ฮะ
เพื่อแสดงความขอโทษนะฮะ
ฮะ
แล้วก็สำหรับคดีความในวันเมื่อวานที่ผ่านมาเองมีคู่กรณีเดินทางมา2รายครับให้ความร่วมมือนะฮะในการมาตามคำนัดของศาลทุกครั้ง
ฮะ
ทำให้เห็นถึงเจตนา
ฮะ
ว่ามาจริง
ฮะ
และก็เหมือนว่าจะสำนึกผิดจริงครับ
ค่ะ
แมทจึงลดเงินฟ้องลงครับแต่ไม่ขอระบุจำนวน
ฮะ
และถอนฟ้องให้ทันที
ฮะ
ส่วนอีก6รายครับศาลได้ทำการประทับฟ้องไปแล้วและจะทำการนัดพร้อมสอบคำให้การจำเลยอีกครั้งในวันที่13กันยายนนี้
ฮะ
หากไม่มา
ฮะ
หมายจับถึงบ้านแน่นอน
ถูกหมายจับเลยเหรอ
เนี่ยหากไม่มาเนี่ยอาจถูกหมายจับได้
หมายจับเลยเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ วันนั้นเธออ่านข่าวเมื่อวานมีคนเข้ามาทวงนะ
ว่า
ที่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นก็แค่ขาหักแล้วเขาส่งไปที่โรงพยาบาลหนองไผ่เขาไม่ได้ ICU นะ
โอ้ไม่ได้บอก ICU เขาบอกว่าไปซมลงที่โรงพยาบาลเลย
เขาบอกเธอพูดว่า ICU
ไม่ได้พูด ICU ไปย้อนดูได้
เขาเถียงกับเธอเลยในนั้นน่ะเขาบอกว่าเธอไปพูดว่า ICU พี่ก็จำได้ว่าโอมพูดว่า ICU
จริงเหรอเมื่อวานไม่ได้พูด ICU นะ
โอมบอกว่าอาการหนักเลยถึงอาการเขาไม่ได้หนัก
อาการหนักไง เหรอ
ใช
ก็เห็นว่าแบบไปซมที่โรงพยาบาลแล้วทัวร์ลงไงก็ดูอยู่อ่านในเว็บอยู่
่ ไม่ไม่ไม่ ว่ามันจะโดนหมายจับได้ยังไงวะ หมายจับเหรอวะ
เอาก็เนี่ยเขาก็พูดมาแบบนี้ไง
ไม่นะมันหมายจับไม่ได้นะมันจะหมายจับเหรอ
ไม่สิก็คือถ้าไม่มาไงก็นัด 2-3 รอบแล้วไม่มาไง
มันไม่ใช่ตำรวจ
อ้าวไม่รู้นี่ค่ะ
ตำรวจก็คือสองครั้งอ่ะเขาจะออกหมายจับ
เออ
แต่คดีอย่างนี้มันจะออกหมายจับ ไม่รู้นะพี่เต๋อไม่ทราบนะคะอันนี้ขอข้ามไปแล้วกันนะคะ
เออ เออ
ไม่แน่ใจนะว่ามันจะถึงหมายจับหรือเปล่านะคะ
เออ
อ่ะนะคะเติ้ลธนพลทำไมอ่ะ
ครับเติ้ลธนพลบอกว่าย้อนความหลังคดีความทำชีวิตพลิกเกือบแย่งข้าวหมากินเลยนะฮะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงได้รุนแรงขนาดนี้ครับเพราะว่าเติ้ลเองเนี่ยชีวิตพลิกผันหลังมีคดีความเรื่องของ
ฮะ
car care ของเติ้ลแอบไปใช้ไฟหลวงไงแม่ที่ฉะเชิงเทรา
ฉันเคยรถชนแล้วฉันไม่รู้ว่าเป็น car care ของน้องเติ้ล
ไปชนเขาไปชน car care เขา
ไปชน หน้า car care เติ้ลเลย
เออ
แล้วฉันก็ไปยืนรออยู่ใน car care เขาแต่ก็มีคนเฝ้านะแต่มันเหมือนกับ
เออ
car care ร้าง
เออ
เส้นฉะเชิงเทราจะไปเส้นพนมสารคาม
ครับ
ตอนนั้นแม่ก็ไปทำธุระไหว้พระ
ครับมันก็ไปชนเขา
อืม
ก็เลยต้องกลับบ้านเลย
ไม่กลับไปต่อ
หรือยังไปต่อ ไปต่อด้วยอีก
มันชนแบบปึ้งก็
เฉียวๆเหรอ
มันชนเลยแหละแต่มันไม่ได้เยอะไงมันก็
ชนเลยเหรอ ลางไม่ดีขนาดนั้นยังไปต่ออีกเหรอ
ฮะ
ลางไม่ดีขนาดนั้น <laughs> ก็คือตอนนั้นเนี่ยแหละครับที่มันมีปัญหาเรื่องการใช้ไฟหลวงใช่ไหมล่ะคุณแม่ก็ทำให้เครดิตของคุณเติ้ลที่มีทั้งหมดงานชื่อทรงชื่อเสียงมันลดน้อยลงไป
ปากตบปาก ค่ะ ฮะ
เพื่อนญาติคนรู้ใจรวมถึงแฟนเนี่ยนะครับคนรอบๆตัวเริ่มมองแปลกๆรู้สึกระแวงไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เลยหันไปพึ่งแอลกอฮอล์
ค่ะ
ยานอนหลับเพื่อให้ลืมจนผลสุดท้ายเหมือนอาการข้างเคียง
ค่ะ ค่ะ
มันเลยน็อกเข้าโรงพยาบาลครับ
ค่ะ
คืออาการมันแบบกำเริบขึ้นมาไงคุณแม่
ค่ะ
มีอาการลำไส้เป็นแผลในกระเพาะถ่ายเป็นเลือด5วันเนี่ยรักษาหมดไปเป็นล้านกว่าเลย
โอ้โห แสดงว่ากินแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์เยอะเออ
ใช่นะฮะงานนี้เองเนี่ยนะครับก็ดูจากทรงแล้วก็คือติดหนักเนี่ยนะฮะต่อมาเนี่ยก็ยังทำตัวเหมือนเดิมครับแล้วก็โควิดรอบแรกอยู่บ้านก็ดื่มจนดื่มเยอะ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 ดื่มหนักมาก
ค่ะ ค่ะ เครียด เครียดไง
คิดเยอะนะฮะ
เออ
จนได้ฉายาว่าขวัญใจรถเขียวนะฮะ
เขียวคืออะไรวะ
ขวัญใจรถเขียวคืออะไรอะ
รถอะไรรถขยะอ๋อเหรอ
รถขยะอ๋อ มาจากรถเก็บขยะต้องใช้เวลาแยกขวดนานเป็นชั่วโมง
อ๋อ
พอรถขยะไปถึงหน้าบ้านพวกก็ต้องมานั่งแยกแยกแยกไงเพราะขวดเหล้าขวดเบียร์มันเยอะไง
อ๋อ มันเยอะไป
ก็เลยได้ฉายาขวัญใจรถเขียวมานะฮะอยู่คนเดียวในบ้านก็เริ่มใช้คำว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแย่งข้าวหมากิน
ค่ะ อืม
นั่นแหละผลป่วยเป็นลำไส้ หนักเลยตอนนี้
ค่ะ
คนติดเหล้าเยอะๆนะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ผลสุดท้ายเองเนี่ยพอติดหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเนี่ยป่วยเป็นลำไส้แต่ว่าคราวนี้เหมือนจะแย่แบบสุดๆนะฮะไม่มีโรงพยาบาลให้เข้า
ฮะ ค่ะ
ไม่มีเตียง
ค่ะ
ไม่มีเลือดแต่อาการเก่ามันก็
ค่ะ
กำเริบอ่ะแย่กว่าเดิมไป10
กำเริบ
เท่าเลยอ่ะ
ค่ะ
อาเจียนก็เป็นลิ่มเลือดในอ่างล้างหน้าเต็มไปหมด
ค่ะ
วันวันหนึ่ง7-8 รอบเลยนะเกือบช็อกเหมือนกัน
ค่ะ แสดงว่าดื่มเยอะ
ใช่
อืม
โชคดีที่พี่ที่เป็นพยาบาลเนี่ยมาช่วยให้กลูโคสกับน้ำเกลือหมดไป5 ขวด
เออ
อัดวิตามินอีกเพียบเลยครับเลือดจึงหยุดไหล
ค่ะ ค่ะ
แต่ทางออกนะฮะก็คือผลสุดท้ายนะฮะมันก็ยังหนักอยู่เลือดมันยังไม่หยุดไหลเท่านั้นนะสิแม่
ค่ะค่ะ
เลือดมันออกจากไอ้ที่อาเจียนใช่ไหม
เออ
แต่มันไปออกอีกที่หนึ่งบริเวณทางทวารหนักนะฮะ
อุ้ย เหมือนโอมเลยอะ
ควบคุม อะไรไม่เหมือนกันควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ต้องใส่แพมเพิร์สตลอด
คือน้องเติ้ลเนี่ย น้องเติ้ลเนี่ยเขาดื่มจนอาเจียนเป็นเลือด
อ่าฮะ
แล้วก็ขับถ่ายจนเป็นเลือด
ใช่ครับ
แต่อีนี่ไม่ได้ดื่มอะไรนะคะ
ทำไมอ่ะ
ขับถ่ายเป็นเลือดทั่ว
เพราะอะไร เพราะอะไร ว่าแล้วทำไมถึงอยากได้ข่าวนี้จ้า
ไม่เกี่ยวกูเพิ่งเห็นเพราะมึงนั่นแหละ
ทำไมถึงได้ให้อ่านข่าวนี้แหม
ฉันแทงลูก
ไม่ องแท้งเหรอ
แทงลูก
แท้งโอ้ย
ฉันแทงลูก
เป็นอะไรถึงแท้งอ่ะ ล้มหล่นบันไดหรือยังไง ต่อไหม
<laughs> ต่อค่ะ
ต่อนะฮะก็คือนั่นแหละครับคืออ้วกแล้วเนี่ยอ้วกมันเป็นเลือดแต่ว่ามันไปออกทางทวารหนักแล้วมันควบคุมไม่ได้จึงต้องใส่แพมเพิร์สแทนในตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือวันแรกเนี่ยเข้ารักษาตัวที่ห้อง ICU ครับพอวันที่2ถูกย้ายไปห้องรวมแบบพัดลมภาพเก่าๆสมัยที่แม่เคยทำงานในตึก
ค่ะ
ICU เจอคนไข้ทุกรูปแบบ
เออเออเออ
แล้วทุกอย่างก็เป็นเหมือนที่คิดไว้เป๊ะเลยพยาบาลพูดด้วยคำแรกก็คือลุงสองคนข้างๆเนี่ยแค่ดึงสายช่วยหายใจเขาก็ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
คืนที่3กับคืนที่4รวมทุกอย่างไว้เลยนะฮะทุกเตียงต้องทำแบบว่าเหมือน suction ทั้งวันทั้งคืนเหมือนป่วยหนักนะฮะ suction ก็คือผู้ป่วยที่ต้องเจาะคอ
ค่ะค่ะ ไว้
แล้วก็ต้องดูดเสมหะออกโหการดูดเสมหะนี่คือทรมานมากนะฮะเพราะคุณตาอมเคยแบบดูดแล้วก็สงสารแทนเลยเพราะว่าหายใจไม่ได้ครับเมื่อดูดยิ่งทรมานมันแน่นไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
รวมถึงเพื่อน2เตียงข้างๆคุณเติ้ลเองเนี่ยคุณเติ้ลบอกแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมตั้งชื่อเรียกเขาว่าลุงเนื้อเปื่อย
อ่า
ก็คือจับตรงไหนคือเนื้อหลุดติดมาเลยคุณแม่
เออเออ
เหมือนหยิบคุณแม่ตอนนี้แบบเนื้อติดออกมาเลยนะฮะ
ปากนั่นน่ะ
นั่นแหละคราวนี้ก็คือแบบ
ไม่แปลกใจว่าทำไมทวารมีเลือดออก
<laughs> นั่นแหละครับคุณเติ้ลก็เลยบอกว่าที่มา
อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมทวารหล่อนมีเลือดออก
ทำไม
โดน toilet bomb
ไม่จริงแม่ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะฮะ นั่นแหละคนแรกเตียงข้างๆและอีกคนหนึ่งชื่อว่าอะไรรู้ไหม
อะไรคะค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ไม่ได้ดูปากแล้วเมื่อกี้นี้ชื่อว่าเรียกว่าลุงน้ำหวานครับ
ค่ะค่ะ ทำไมครับเป็นเบาหวานเหรอ
ไม่ใช่แกชอบกินของหวานนะแต่ว่าหมดขึ้นทั้งตัวเลยเพราะอะไรอ่ะ
แกเป็นคนหวานเป็นคนหวานเบาหวานกินไง
เป็นคนหวานใช่ไหมบอกเป็นคนหวานใช่ไหม เนี่ยแหละต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็หาที่จะเข้าห้องพิเศษไม่ได้เพราะมันเต็ม
เออ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วคุณเติ้ลบอกว่าทิ้งท้ายให้คิดนะว่าดูแลสุขภาพตัวเองกันดีๆนะครับในยุคนี้นะฮะเพราะว่าถ้าป่วยไปแล้วคุณมีเงินเยอะเท่าไหร่เนี่ยห้องมันไม่มีให้ไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นวิกฤตของเขาเหมือนกันนะหลังจากที่เจอปัญหาเกี่ยวเรื่องการใช้ไฟหลวงขึ้นมานะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปัญหามันก็ต่อเนื่องไม่จบไม่สิ้นนะคุณแม่
ค่ะ
เพราะเติ้ลธนพลเนี่ยบอกว่าไม่ทนนะฮะเตรียมดำเนินคดีคนโพสต์ด่าคุกคามเรื่องครอบครัวนะฮะ
อืมทำไมอีกอ่ะ
เพราะว่าอยู่ดีๆเองเนี่ยทำเอานักแสดงเติ้ลธนพลคนนี้ถึงกับหัวร้อนโมโหขึ้นมาเลย
อืม
หลังโดนด่าว่าเสียหายหายครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงครับแต่มันถึงปัญหาที่ว่ามันมาจุดแตกหักจริงๆที่ทำให้เติ้ลทนไม่ไหวอีกต่อไป
ค่ะ ก็นี่ของเติ้ลโพสต์หรือใครโพสต์อ่ะ รู้สึกโมโหเติ้ลโพสต์หรือใครโพสต์หรือมีคนมาด่า
เนี่ยอย่าทำ
อย่าทำตัวเลี้ยวผู้ได้ไหมขอร้องเติ้ลธนพลไม่ตอบ
ขอร้องเติ้ลทำ ไม่ตอแหลนะไม่ตอแหล
อ๋อเหรออ๋อตอนแหลนี่ผิดกฎหมายนะห้ามนะเออ
นะฮะอันนี้งานนี้ก็คือรู้สึกว่าจะทนไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะเป็นคู่กรณีที่โพสต์ด่าเจ้าตัวได้มีการคุกคามไปยังครอบครัวด้วยคุณแม่
เออ ค่ะ
คุกคามยังไงรู้ไหม
ค่ะ
โดยการโทรหาคุณแม่ของคุณเติ้ลเนี่ย
ค่ะ
ตอนตี1ตี2 ซึ่งทำให้หนุ่มเติ้ลรับไม่ได้นะโทรมาทำพระแสงอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
จึงได้รวบรวมหลักฐานให้กับทีมทนายและตอนนี้เตรียมดำเนินคดีทางกฎหมายครับพร้อมยืนยันว่าเอาเรื่องถึงที่สุดและไม่รับคำขอโทษแน่นอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทำเหมือนพี่เต๋าไง
อ่า
ไม่รับช่อดอกไม้ไม่รับสะอาดสกอตไม่รับแบรนด์ไม่รับรังนก
ครับ รับเป็น
เงินสด
นั่นแหละครับคุณเติ้ลบอกว่าผมขอฝากไปถึงคนที่โพสต์ว่าผมเสียหายนะครับตอนนี้ผมกำลังรวบรวมหลักฐานให้ทีมทนายของผมเพื่อดำเนินคดีกับพี่คนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โพสต์ด่าผมพิมพ์ด่าผมนี่
ค่ะ
บอกแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าผมเสียหายทำให้ผมเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ค่ะ
ผมพอรับได้นะครับในว่าแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยพี่เล่นคุกคามครอบครัวของผมเลยโทรมาหาแม่ผมตอนตี1ตี2 ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรับไม่ได้มากๆผมจึงขอดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนคนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ผมไม่รับคำขอโทษนะครับผมรับเป็นเงินแทน
เลิศค่ะน้องเติ้ลขาทำเหมือนพี่เต๋าเลยค่ะ
ผมจะไปช่วยโรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครับ
เอาเปล่าค่ะตรงนี้ฉันไม่ได้ช่วยใครค่ะ
ไปช่วยตัวเอง
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะก็แม่
เก็บไว้ในบัญช
อ่ะก็มันก็ต้องเก็บไว้ให้ใช้เองไง
ี เบาๆใสๆเห็นไหมโอมเวลาโอมไปโพสต์ด่าคนเนี่ยเขาฟ้องนะ
ครับ
ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ
จะไม่โพสต์ด่าใครเอาแม่ฝากหน่อยสิ
ฝากอะไรไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
คนเวลามันด่าเนี่ยมันจะเข้าไปด่ากันเป็นกลุ่มๆคนที่หนึ่งด่าคนที่สองด่า
เออ ตามกันไป
แล้วก็ตามกันไป บางคนเนี่ยก็ด่าอย่างมีศิลปะชั้นเชิง
ยังไง
ก็อาจจะไม่โดนแต่บางคนเนี่ย ผิดกฎหมายล้วนๆผิดล้วนๆ
อืม
100%
คำเคิมโดนหมด
ทุกอย่างโดนหมด เขาก็ต้องฟ้อง
ครับ
ก็จะเหมือนกรณีแมทภีรนีย์ไง
อื
นั่นแหละค่ะ
ม
ก็มีเวลาจะด่าใครก็ดูเงินในกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ
ครับ
ไม่รับเดี๋ยวนี้เขาไม่รับซุปไก่นะคะ
เออเขารับเป็นอะไรเออ
ช่อดอกไม้ น้ำตาเขาก็ไม่รับนะคะ
ครับ
เขารับเงินสดค่ะ
เนี่ยถ้าแม่พูดถึงแมทภีรนีย์ใช่ไหมที่เขาฟ้องใช่ไหมแม่ที่เขาบอกโดนสองข้อหาอันนี้อยากถามแม่นะเผื่อแม่รู้นะฮะที่บอกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับดูหมิ่นด้วยการโฆษณามันต่างกันยังไง
ค่ะ เออ หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคือเขาว่าแมทเนี่ยไปเขาว่ากันว่านะฮะ
ครับ
สมมุติว่าไปดูในรายการหลายๆรายการแล้วเป็นข่าวแมทเนี่ยแล้วมีคนเข้าไปด่าแมทในรายการข้างคอมเมนต์ข้างล่างอ่ะ
อืม ครับ
เขาแคปเลย
อ๋อ
เช่นด่าสารพัดด่าไปแย่งผัวอันนี้ตัวอย่างนะคะ
ที่มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ไปแย่งผัวเขานู่นนี่นั่นทำตัวเหมือน กะนั่นนะ
เออ
อย่างเงี้ย
ไปด่าเขาอย่างนั้น
นี่คือหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ครับแต่ถ้าดูหมิ่นด้วยการโฆษณา
มันก็จะคล้ายๆกัน
อ่า
ดูถูกไง
โอ้
ฉันต่ำเป็นผู้หญิงไม่ดีนู่นนี่นั่นไงดูถูกเขาไง
เออ อ๋อมาจาก
ดูถูกเขาบ่อยๆไปเขาไปออกรายการไหนหรือไปข่าวรายการไหนก็ไปตามดูถูกดูถูกดูถูกเขาอะ
อ๋อไม่ดูหรอกอีคนนี้เพราะอีคนนี้มันแบบนั้นแบบนี้
มันมีอาชีพเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้
เออ อ๋อมันจะคล้ายกันเลย
นั่นแหละค่ะ
อ๋อแต่มันก็แยกไปสองกระทงนะ
แล้วก็มีคุกคามด้วย
เออ เออ
คุกคามคือเข้าไปวุ่นวายกับเขาไม่หยุดอะ
เออ
ในโลก
กระทั่งที่โพสต์นั้นไม่ได้เกี่ยวเลย
ในไอจีเขาเงี้ยแล้วเข้าไปคุกคามทั้งที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
เออ
เข้าไปคุกคามเนี่ยมันมีความผิดตามกฎหมาย
อือหื แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นความรู้นะว่ามันต้องแยกกัน
แต่มันก็จะหนักมันก็แล้วแต่ว่าจะหนักจะเบา
ครับ
แล้วแต่ข้อความ
ครับ
แต่มันผิดกฎหมายหมด
โอเคนะฮะนี่ก็คือคุณแม่ฝากเอาไว้ในการเกรียนคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ นี่ ฉันจะบอกว่าโซโซโนพลัสตัวนี้ดีจริงนะ
ทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพี่เต๋าเนี่ยเมื่อเช้าทานไป2 เม็ด วันนี้เนี่ย ถ่ายแล้ว2 รอบนะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายท้องด้วย
อ่า
แล้วก็ถ่ายแบบปกติด้วย
อ่าฮะ
มันโอเคมากเลย
ครับ
นะคะแล้วมันทำให้หน้าท้องเราแบนเพราะว่ามันมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งชื่อว่าซินไบโอติก
อือฮึ
มันมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกนะฮะช่วยชำระล้างลำไส้
ครับ
นะฮะนอกจากจะมี L-Carnitine นะฮะ
ในการเผาผลาญ
มีสาหร่ายสีน้ำตาล
อ่า
อีกเยอะแยะมากมายแล้วที่เขาใส่ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ย ตัวที่เขาใส่หลักๆตัวนี้มันเห็นผลจริงๆนะฮะ
ครับ
ดิฉันอยากจะบอกว่าไม่แปลกใจว่าทำไมอายุน้อย100 โลปัจจุบันเหลือ 60 โล
น้องต่อนะ อืม
นะฮะดิฉันเชื่อแล้วค่ะว่าของเขาคุณภาพจริงๆวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นพิเศษกับโซโซโนพัทนะครับคุณผู้ชมนะ1กล่องมี30แคปซูลนะฮะวันนี้โซโซโน1กล่องเนี่ยราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทนะครับแต่ถ้าคุณวันนี้นะซื้อเป็นคอร์สเลยเป็นเซตทวงหุ่นสวยครับซื้อโซโซโนพลัส3กล่องแถมฟรี1กล่องนะฮะซื้อ3แถม1ราคาพิเศษเพียงแค่
ฮะ
4,770 บาทเท่านั้นนะฮะพี่ขวัญบอกว่าอยากรู้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการวิธีลดแบบควบคู่กับปรับอาหาร
ฮะ ค่ะ
add ไลน์มาที่โซโซโนไทยแลนด์ได้เลยครับสแกน QR Code ได้เลยเรื่องราคาโปรโมชั่นต่างๆรวมถึงข้อมูลนะฮะของโซโซโนพัทที่นี่จบที่โซโซโนพัทนะฮะแล้วก็ไลน์
ค่ะ ค่ะ
add ที่โซโซโนไทยแลนด์นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ